ฉลองพระองค์ ผ้าปักชาวเขา ผสมผ้าไหมพื้นเรียบ ชาวเขาเผ่าม้งเป็นเผ่าที่มีฝีมือการปักผ้า เนื่องจากมีการสืบสานและถ่ายทอดงานด้านปักผ้ามาแต่ช้านาน และชาวม้งได้ปักผ้าขึ้นใช้เองแต่โบราณกาลมาแล้ว เมื่อพูดถึงผ้าปักม้ง ผ้าปักม้งเป็นลวดลายที่สวยงาม ผู้หญิงม้งจะปักตามจินตนาการของแต่ละคน ซึ่งของแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน แต่จะคล้ายๆกัน โดยส่วนมากม้งลาว ม้งไทย ม้งเวียดนาม และม้งยูนาน ม้งจีนตะวันตกเฉียงใต้จะปักคล้ายๆกันเป็นแบบคอสติก แต่ม้งจีนแถวกวยเจา ไหหลำจะปักเป็นรูปต่างๆตามจินตนาการ โดยจะปักตรงรูปที่เขียนขึ้นมาซ้ำกันจนเป็นรูปต่างๆ เช่น ลายผ้านก ลายดอกไม้ ลายมังกร และลายที่จินตนาการออกมาเป็นต้น
แต่ละชุดที่จะนำมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะคะ ล้วนแล้วแต่เป็นลวดลายแล้วก็ความแตกต่างของผ้าต่างกันไปนะคะ สำหรับที่จะนำมาให้ชมนะคะ เดี๋ยวเรามาชมภาพพร้อมๆกันเลยนะคะ ความสวยงามครั้งนั้นเลยนะคะสำหรับ ฉลองพระองค์ของพระราชินีนะคะ